เรื่องของ oral ครับ oral sex นะฮะคำถามนี้มีอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับ ฟังดูนะครับ ถามว่าช่วยตอบด้วยนะครับว่าการที่ผู้ชายใช้ปากและลิ้นกับอวัยวะเพศของผู้หญิงนะฮะและบางครั้งเนี่ยก็อาจจะกลืนกินนะฮะเมือกหรือน้ำจากช่องคลอดของผู้หญิงเข้าไปเนี่ยไม่ทราบว่าจะมีอันตรายหรือเปล่า ถ้ามีอันตรายมีวิธีป้องกันอย่างไร เพราะเคยได้ยินเรื่องนี้ที่คนอื่นเขาคุยกัน
อืม
แล้วก็มีการแนะนำเรื่องการใช้ปากกับอวัยวะเพศของหญิง
อืม
แต่ยังไม่เคยมีใครออกมาวิจารณ์ว่าจะมีอันตรายอย่างไรหรือไม่
ครับ คือคืออันตรายเนี่ยนะมันมีอยู่อย่างเดียวคือการติดเชื้อ นะฮะถ้าผู้หญิงมีเชื้อ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ว่าเชื้อราเชื้อหนองในหรือเชื้อโรคเอดส์เนี่ยนะก็ติดได้
อืม อืมอืม
นะถ้าถ้าชายทำออรัลเซ็กส์นะครับ
ครับ
อ่าดังนั้นอันนี้ก็คืออันตรายที่ที่แท้จริง
ครับ
โดยเฉพาะถ้ามีแผลในปากเนี่ย
ของผู้ชายนะ
ยิ่งในของผู้ชายเนี่ยก็ก็ยิ่งโอกาสที่จะติดเชื้อ
ครับ
เชื้อเอดส์เนี่ยมีแน่นอน
โอ
นะครับ
้
ดังนั้นผมคิดว่าอันนี้คือคืออันตราย นะครับ
ครับ
อันนี้ในแง่ที่วิธีป้องกัน ตอนนี้มีถุงยางอนามัยที่ใหญ่ๆเลยนะของของผู้หญิงตอนนี้ก็มีนะครับซึ่งมันอาจจะ คลุมไปในบริเวณปากช่องคลอดได้
อืม
นะ ถุงยางอนามัยชนิดนี้ ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยก็ก็เพื่อที่จะป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
นะ ในผู้ชาย
คือผู้หญิงเป็นคนสวมเหรอฮะ
ผู้หญิงเป็นคนสวมในผู้ชายก็มีถุงยางอนามัย
ครับ
นะถ้าผู้หญิงจะทำออรัลเซ็กกับผู้ชายถ้ามีถุงถุงยางอนามัยมันก็ไม่มี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น
อันนั้นคือธรรมดา
อ่า
ไม่ใช่ออรัล
ว่าหมายว่าออรัล
อ๋ออ๋ออ๋อหมายถึงว่าให้ผู้ชายสวมแล้วก็ผู้หญิงก็ออรัลผู้ชายผู้หญิงสวมผู้ชายก็ออรัลผู้หญิงอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ่า สวมใช่ใช่ อ่าคือคือถ้าถ้าในผู้หญิงเนี่ยทำออรัลกับผู้ชายแล้วผู้ชายสวมถุงยางอนามัย
อ๋อ ก็จะ
ค่ะ
ผู้หญิงนั้นก็ก็จะไม่ติด
เข้าใจละ เข้าใจละ
ก็ก็จะไม่ติดเชื้อจากจากผู้ชายคนนั้น
เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะมีน้ำเมือกจากผู้ชายเข้าสู่ปากผู้หญิงอ๋อผมเข้าใจละ
ใช่ใช่ ใช่อ่างั้นงั้นผู้ก็ติดผู้หญิงได้
เข้าใจละ
ก็ทำนองเดียวกันถ้าถ้าถ้ากลับกันถ้าผู้ชายใช้อ่าใช้ปากอวัยวะเพศผู้หญิง
อืม อืม
แล้วถ้าใช้ถุงยางอนามัยชนิดใหม่เนี่ยนะเพื่อป้องกันติดโรคติดต่อเนี่ยก็ก็อาจจะใช้ได้โดยโดยที่ไม่ให้
อืม ครับ
ไม่ทำให้เกิดอ่าโรคติดต่อจากผู้หญิง
โอ้โห มีหลายคนบอกว่าไม่น่ามีอันตรายอันนี้อาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดหรือถูกผมไม่แน่ใจนะเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ไม่น่าจะอันตรายเพราะว่า เชื้อต่างๆเหล่านี้เมื่อถูกน้ำลายของฝ่ายชายซึ่งมีกรด บางอย่างสารย่อยสลายเนี่ย รับรองปลอดภัย นะฮะแล้วยิ่งกลืนกินลงไปเนี่ยเข้าไปในกระเพาะอาหารเนี่ยโอ้โหยิ่งโดนน้ำย่อยย่อยสลายไปอีกฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงอันนี้จริงไหมคุณหมอ
อยู่กระเพาะ
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอ่าไม่จริงนะคือคืออาจจะมีอ่าเอนไซม์อะไรบางตัวนะซึ่งน้ำย่อยหรืออะไรในในในปากหรือในกระเพาะแต่ไม่สามารถจะกำจัดเชื้อเชื้อโรคพวกนี้ได้หมด
เหรอฮะ โอ้ ครับ อืม
นะครับและผมแน่ใจเลยนะครับว่า โรคติดต่อไม่ว่าเชื้อหนองในนะฮะหรือเชื้อราหรือว่า
อืม
โรคเอดส์เนี่ย
อืม
ติดต่อได้แน่ถ้าถ้าถ้าใช้ปากกับอวัยวะเพศ
อืม ครับครับ
ของคนที่ติดเชื้อเอดส์
เข้าใจแล้ว
นะฮะ
ครับ
งั้นงั้นไม่ไม่จริงนะว่าว่ากรดเหล่านี้มันจะจะป้องกันและกำจัดเชื้อเหล่านี้ได้ไม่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 ใช่
ครับครับ